วันนี้เรามาถ่ายผ้ากันนะ ก็กราบสวัสดีอยู่กับรถเปอโย ซิ่งนะ เรามาดูนะ นี่บีเอ็มสปอร์ตเอสก็ถ่ายนะ แจ๊
กินข้าวผู้เดียว ไปเที่ยวกับบ่มีหมู่ คนมีผู้สาวบ่
เรามาดูนะคันนี้มาแล้วมาแล้ว
เอา
นี่
มีสมาร์ทโฟนก็ใส่บอกฮักผู้ใดบ่ได้
นี่ตบไปตบไปยังไงยังไงยังไงเรามาพากันต่อนะฮะยังไง
นับมือกัน
อ่าไหน ยังไงเลี้ยวไม่เลี้ยวเลี้ยวนะเลี้ยว ยังไง เฮ้ย เฮ้ยพูดอะไร
เป็นไรเบิ้ลใส่หมา
เฮ้ย
เอาแล้ว
บ้านไฟมารัฐบาลรัฐบาลนะรัฐบาลด่วนเลยด่วนเลยขอขอเชิญชวนนะอ๋อไม่ใช่ อ๋อไม่ใช่อ่ะ เขา <laughs> ยัง
คนนี้มันเบอร์นะ อย่าไปสนใจ สุขใส่กัน
นิ่งนี่ตอนนี้ตอนนี้ยังไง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 ขึ้นมาได้ขึ้นมาได้ขึ้นมาได้ขึ้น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 ได้อ่า ก็คลิปนี้ขอจบเพียงนี้นะเพื่อนอะไรคลิป อ๋อเดี๋ยวให้ดูอีกคันหนึ่งดีกว่านะมาแล้วมันมาแล้วยังไงยังไงยังไงตอนนี้ยังไงยังไง ยังไงยังไงเอ้า ก็จบ ยังไงวะ